ครับท่านผู้ชมรายการ Pongpuai กับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการนี้ส่งผ่านทีวีดาวเทียม 13 สยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย2โมงครึ่ง รอบทบทวนจากอังคารพุธพฤหัสตี 5ถึง6โมงเช้า เราสามารถดูย้อนหลังได้ผ่าน YouTube พิมพ์คำว่า Pongpuai นะครับ ก็เลือกหัวข้อดูได้ตามใจชอบเลย ตอนนี้เรากำลังดูเรื่องราวอย่างนี้ครับ วันนี้เมื่อกี้นี้ผมพูดถึงย้อนหลัง การดูแลสุขภาพว่าเราเป็นมนุษย์ที่กิน ออกแบบให้กิน พืชมากกว่ากินเนื้อสัตว์ เรามีฟันเคี้ยวที่4ซี่แปลว่าเราจะกินเนื้อสัตว์สัก4ซี่ กับฟันเรามีชุดหนึ่งเรามี32นะ ครับ ก็เป็น1 ต่อ 8นะ ก็แปลว่าถ้าเราจะกินเนื้อสัตว์สักชิ้นหนึ่งเราก็ควรกินพืช ใบ ผักขนมคะน้าอะไรเงี้ยสัก8ชิ้นนะ ก็ลา เสร็จแล้วเราก็มาทบทวนอีกทีหนึ่งนะ ทบทวน อันเนี้ยเวลาเรา ทำกันเนี่ยนะครับ เวลาเล่าเรื่อง การ ดูแลสุขภาพเราก็จะอ้างถึงพุทธพจน์ สมัยโน้นนะครับ พระพุทธองค์ก็บอกว่าชีวิตดำรงอยู่ ตราบเท่าที่ยังมีลมหายใจ ถ้าเราหายใจเข้าหายใจออกอยู่เนี่ยครับเราก็ มีชีวิตอยู่ นะ มีแพทย์แผนปัจจุบันท่านหนึ่งเล่าให้ฟังไว้นะครับ พอเรา จะ เสียชีวิตว่าไง อันแรกที่สุดก็คือลมหายใจนี่ครับ เราจะหยุดลมหายใจก่อน พอลมหายใจ ออกไปหมดนะครับ ไฟ ก็จะหมด ไฟหมดก็คือ ตัวผู้เสียชีวิตก็จะเย็นจิตเย็นเฉียบเลยนะครับ ผู้บรรยายเป็นแพทย์ครับก็บอกว่า เขาจะรู้ละ คือเย็นขนาดเหมือนกับ เราเอาของออกมาจากตู้เย็น แต่เย็นเฉียบเลยหลังจากนั้นนะครับ การสูญสลายของร่างกาย ท่านพูดเป็นแบบของไทยนะดินน้ำลมไฟ ดินก็จะเสื่อมสลายไปหมดหลังจากลมหายใจหมดไป คือ จะพอ ดินก็เริ่มเสื่อมสลายนะ ก็จากไฟหมดไฟหมดก็ตัวเย็นเฉียบ ก็หลังจากนั้นก็น้ำที่สะสมในร่างกายก็จะไหลออกจาก ทวารทั้ง9ของมนุษย์นะ พวกนี้จะ กลิ่นเหม็นก็คล้ายๆหมด ครับแล้วก็มีการสลายตัวของกล้ามเนื้อ นะตอนที่สลายตัวก็เน่าเป็นแก๊สเป็นอะไรออกมาเนาะ ก็ว่ากันไปเรื่อยๆจนสุดท้ายกระดูกที่เป็นแคลเซียมจะอยู่หลังสุดนะครับ แต่ผลสุดท้ายมันก็หมดอยู่ดีแหละ นะ คือถ้าชีวิต ที่ไม่มีลมหายใจ ไม่มีลมหายใจเมื่อไหร่ชีวิตก็จบนะครับ พระพุทธองค์ก็จึงตรัสว่าชีวิตดำรงอยู่ตราบเท่าที่ยังมีลมหายใจ เพราะฉะนั้นท่านก็ใช้ลมหายใจเป็นตัวกำหนด อาปานสติให้สติอยู่ที่ลมหายใจนะ แล้วท่านก็บอกว่าอายุขัยของเราเองเนี่ยเรากำหนดไม่ได้หรอกจะอยู่ให้ยืนให้ยาวยังไง ผลสุดท้าย มันต้องตายทุกคนนะครับ ท่านบอกว่าชีวิตมันเป็นอนิจจัง การถนอมชีวิตไว้ใช้ชีวิต ไว้ ก็ต้องบำรุงรักษาชีวิตที่ไม่เที่ยงนี้นะ ให้ส่องแสงคุณค่าที่แท้จริงก็คือทำให้ เป็นมนุษย์ที่มีประโยชน์ล่ะครับนะ ไม่มีประโยชน์อยู่ไปทำไมเนาะนะ เราจะได้นะครับ ทีนี้เรามาอธิบายแบบเรา นะ ร่างกายเราเนี่ยประกอบด้วยเซลล์เล็กๆท่านนึกถึงว่าเซลล์เป็นยังไงท่านนึกไม่ออกเซลล์อันหนึ่งเท่ากับไข่ฟองหนึ่งอะครับ มีนิวเคลียสเรียกไข่แดงอะเนาะ แล้วไข่ขาวก็เป็นของฝรั่งเขาเรียกเป็นไซโตพลาซึม แล้วก็มีเยื่อหุ้มไข่นะ ก็เป็นหนึ่งเซลล์ เรามีอย่างนี้ครับเป็นเซลล์เล็กๆอยู่ในร่างกายประกอบเป็นร่างกายเรา60 ล้านล้านเซลล์นะ60 ล้านล้านเซลล์เจ้า60 ล้านล้านเซลล์เนี่ย ทุกเซลล์ต่างมีอายุขัยของตัวเองนะ พอถึงเวลามันแก่ตัวมันก็ตายไปตายไปก็จะมีเซลล์ใหม่มาเกิดเหมือนเซลล์เดิมทุกประการ แทนที่ทุกประการเลยนะ แต่เนี่ยแสดงว่าในร่างกายเราเซลล์นี่มีเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลาแหละ แต่ทีนี้ เซลล์ใหม่ที่มาเกิดเซลล์เดิมเนี่ยจะต้องเหมือนเดิมทุกประการใช่ไหม แต่แน่นอน60 ล้านล้านเซลล์มันก็ต้องมีผิดพลาดบ้างนะ พอผิดพลาดบ้างมันจะมีเซลล์บางเซลล์ ออกมาไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมปกติเขามีเงื่อนไขว่าไอ้เซลล์ที่มันเกิดใหม่เนี่ยนะ มันแบ่งเซลล์เป็นตัวมันเองแล้วมันจะต้องไม่แบ่งก่อต่อ แต่ถ้าเซลล์บางเซลล์มันเกิดใหม่แล้วมัน เขาเรียกมันผ่าเรามันเกิด แบ่งเป็นหลายหลายเซลล์ แล้วร่างกายควบคุมไม่ได้มันก็จะกลายเป็นเนื้องอก มาเป็นมะเร็งนั่นนะร่างกายมันก็เลยออกแบบออกมีระบบ ตรวจสอบเซลล์ทุกเซลล์ที่เกิดใหม่ แล้วจะเห็นมันผิดพลาดเซลล์มันก็จะทำลาย แล้วเซลล์เกิดใหม่ที่ผ่าเราทำลายทิ้ง เราเอาเซลล์ใหม่เกิดขึ้นมาเดิม เกิดขึ้นมาให้เหมือนเดิมทุกประการนะ ทีนี้ การเกิดนี้ครับมันก็จะเกิดเป็นเซลล์มะเร็งได้ในทุกคน ทุกคนมีเซลล์มะเร็งทั้งนั้นแหละแต่ว่าระบบภูมิต้านทานร่างกายถ้ามันแข็งแรง มันตรวจพบมันก็จะจัดการทิ้งหมดแต่ถ้าระบบภูมิต้านทานของเรามัน เสียหาย มันตรวจไม่พบ ไอ้เซลล์พวกนี้มันก็แบ่งตัวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสัก 2-3 พันล้านเซลล์ ถ้ามีอย่างนี้ขึ้นมามันจะเริ่มแสดงว่า มีการกบฏของเซลล์นะ ตัวนั้นนะมันจะเริ่มจะ เกี่ยวพันกันกลายเป็นเนื้องอกแล้ว กลายเป็นเนื้องอกนะ สมัยเนี้ย หมอฝรั่งนะเขาก็บอกว่า ในร่างกายมนุษย์เนี่ย มันมีเซลล์ที่มันผ่าเราอยู่จำนวนหนึ่งนะสัก 2-3 พันล้านเซลล์ ซึ่งเครื่องมือของเราตรวจไม่พบเพราะว่าเครื่องมือที่เราตรวจใช้ตรวจมะเร็งมันยังไม่เก่งขนาดนั้นนะครับ ผมเวลาคนเป็นมะเร็งแล้วให้เคโมแล้วคิดว่าหายแล้วนะ หมอพวก นี้หมอพวกที่ดูแลมะเร็งเขาบอกมันไม่หายหรอกเพียงแต่ว่า เครื่องมือเรายังไม่เก่งพอนะ มันยังไม่เก่งพอเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งไม่เป็นมะเร็งก็ต้องระมัดระวังตัวไว้เถอะว่าเซลล์ที่มันผ่าเราอยู่เนี่ย มันมีอยู่สัก 2-3 พันล้านเซลล์แต่เราร่างกายเรามี60 ล้านล้านเซลล์ ไอ้จำนวนเนี่ย 2-3 พันล้านเซลล์เนี่ยภูมิต้านทานจัดการได้ครับ จัดการไม่ให้มันเกิดเรื่องเป็น เจ้า เป็นเซลล์ที่ ทำเกิดทำร้ายร่างกายได้ นะ อันนี้เวลาภูมิต้านทานลดลงนะ ร่างกายก็จะไม่สามารถไปจัดการกับเจ้าเซลล์ผ่าเราได้ เซลล์มะเร็งก็แบ่งตัวมากขึ้นมากขึ้นมันก็จะกลายเป็นเนื้องอกได้ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยครับจะเห็นว่า อย่างนี้ครับ เห็นไหมครับนี่เป็นเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดแดงเขาเป็นตัวพาเอาออกซิเจนไปให้เซลล์ต่างๆนะครับในเส้นเลือดฝอยเล็กๆเนี่ยครับ เจ้า เซลล์เนี่ยมันจะผ่าน เส้นเลือดฝอยนะแบบเบียดเลยนะเบียด เอาออกซิเจนไปให้เอาน้ำ เอาสารอาหารไปให้เซลล์ ในขณะเดียวกันกับ ภูมิต้านทานก็คอยสอดส่องพวกเซลล์ผ่าเหลาด้วย นะครับก็ประมาณเรื่อยๆอย่างนี้ ได้ไหม ก็มาต่อว่าสมมติว่า ถ้าหากเราตรวจพบว่าเราเป็นมะเร็งก็แสดงว่า เราได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วน เราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี หรือบางทีเราอาจจะมีกรรมพันธุ์ที่เป็นเซลล์มะเร็งอยู่ นะระหว่างนั้นก็คือว่าอย่างนี้ แล้วอย่างไร สารอาหารที่ไม่ครบถ้วนก็คือการรับประทานอาหารที่ไม่เข้าท่าของเรานั่นแหละครับ เช่นกินของดิบๆสุกๆกินของที่หมักเจ้า พวกไนเตรต ที่ทำให้มันออกเป็นสีแดงหรือมีกลิ่นหอม จากการลมควันพวกนี้ครับ นะก็จะทำให้ เกิดเซลล์ผ่าเราได้ เพื่อป้องกันมะเร็ง ที่มันจะเกิดเยอะๆชมรมคนรักสุขภาพเจ็ดเก้าอถึงพยายามจะเปลี่ยนวิถีชีวิตอาหาร รับประทานอาหารที่เข้าท่าเข้าทาง ทานเนื้อสัตว์ให้น้อยลงกินผักให้เยอะขึ้น นะก็ตรงกับดร.ฮิโรมิชินยะท่านแนะนำมานะเนาะ ก็ออกกำลังกายมากขึ้นเพื่อให้แข็งแรง ด้านซ้ายเนี่ยยกตัวอย่างให้เห็นนะครับ ว่าพยาธิใบไม้ในตับเนี่ย นะ เกิดจากการกินปลาดิบนะกินปลาร้ามันดิบๆนะครับ แล้วก็มันก็จะมีเจ้า ตัวพยาธิ เข้าไปในร่างกายมันก็จะเข้าไปอยู่ที่ตับ ทำให้ตับแข็งเนื้อตับเสียหาย แล้วก็เริ่มมีเซลล์ของตับผ่าเหลากลายเป็นเซลล์มะเร็ง นอกจากเจ้าไว้ว่าใบไม้ในตับแล้วนะครับสารประกอบพวกใน ไนโตรซามีนนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในโปรตีนที่หมัก นะพวกปลาร้า ปลาส้ม เนื้อผสมดินประสิว เนื้อผสมดินประสิวอยู่ที่ไหนท่านทราบไหม อยู่ที่ ไส้กรอกฝรั่งเยอะกว่าเพื่อนเลยหมูกุนเชียงแหนมหมูส้ม เนื้อเค็มปลาเค็มเนี่ยครับหมักด้วยไนเตรตทั้งนั้นนะครับดินประสิว นะ แล้วยังไง ก็ มันเป็นเหตุให้เกิดมะเร็งได้ทั้งสิ้นเลยเนาะ นะ เราจะป้องกันเราไม่ให้เป็นมะเร็งเราก็ต้องสร้างภูมิต้านทานชีวิตให้มันแข็งแรง เราต้องอาศัยจิตที่เข้มแข็งและร่างกายที่แข็งแรง จิตที่เข้มแข็งคือจิตต้องไม่ใจอ่อน ต่อสาร แต่ผมไปกิน คากิเที่ยวนี้หลังจากได้ไม่ได้กินมา10 กว่าปีเนี่ยแปลว่า จิตใจเริ่มไม่เข้มแข็ง <laughs> เริ่มไปเชื่อเขาเชื่อเขาว่าอายุมากแล้วไปเข้มงวดตัวเองทำไมใช้ชีวิตสบายสบายเหอะ ก็ผมก็บอกว่า ชีวิตสบายของเราคือ อาหารผ่านลิ้นรู้สึกอร่อยอร่อยนะ ชื่นใจแต่แค่พรุ่งนี้ครับเวลาเข้าห้องน้ำมันก็ไม่สบายแล้ว นะครับก็อย่างที่ว่านี่แหละ อร่อยปาก นะ ทรมานที่ก้นจังเนาะนะ อ้าวเราก็มาว่าอย่างนี้ครับ การสร้างจิตใจให้เข้มแข็งนะ ก็ต้องต่อสู้กับความอยาก คือ ถ้าเราคิดดีๆธรรมชาติมันกลัวเรามีอายุยืนเนี่ยนะ มันก็จะหลอกให้เราหลงติดในรสชาติที่ทำลายสุขภาพ คือของที่เรากินแล้วอร่อยนี่มันทำลายสุขภาพเราทั้งนั้นเลยนะ อาหารที่อร่อย นะเช่นไส้กรอกลมควันหอมกรุ่น ไก่ทอดกรอบกรอบไก่ย่างเกรียมเกรียม ดื่มเหล้าสุรานะครับน้ำอัดลม หวานหวานมากๆ พวกกินเหล้าแล้วไม่เมาได้รับการเชิดชูว่ายอดเยี่ยม <laughs> พวกสูบบุหรี่ได้เยอะๆโอ้โหยอดเยี่ยม ดื่มน้ำอัดลม ทั้งวันน่าชื่นใจจัง ของพวกนี้เวลาจะงดเลิกเนี่ยต้องมีใจเข้มแข็งนะครับ ไม่งั้นอยู่ไม่ไหวหรอกนะ ก็ถึง กระทรวงสาธารณสุขถึงบอกว่าหวานมันเค็มน้อยๆหน่อยนะ แป้ง ทอด ของทอดงดบุหรี่สุราเลิก ก็จะดีที่สุดสำหรับชีวิตนะครับ นะ ก็เนี่ยฮะก็เล่าค่อยๆเล่าให้กันฟังนะ ได้ไง ลำดับอาหาร ลำดับอาหาร ลำดับที่หนึ่งแฮมเบอร์เกอร์ครับแฮมเบอร์เกอร์นี่อันนี้ที่เห็นในภาพนี่เป็นราคาพิเศษด้วยนะ เวลาเราทานแฮมเบอร์เกอร์เยอะๆนะ บางคนจะมีอาการปวดศีรษะได้เกิดการแพ้ คือเขาไม่รู้ว่าจะแฮมเบอร์เกอร์ของฝรั่งหรือของใครๆจะใส่ผงชูรส นะครับ ผงชูรสนะครับ ก็ มันจะทำให้ เจ้าผงชูรสเนี่ยในการทดลองในสัตว์เนี่ย เป็นสารที่ทำให้สัตว์อ้วนขึ้นอย่างแน่นอน นะครับ พอ สัตว์พวกนี้กินอ้วนขึ้นมันก็สารเคมีพวกนี้ก็อยู่ในเนื้อสัตว์ เรากินไปเราก็จะอ้วนขึ้นนะครับ วัตถุดิบพวกนี้ ก็ทำมาจากเนื้อสัตว์ซึ่ง เนื้อสัตว์ ก็คือเจ้าเบอร์เกอร์เนี่ยครับเห็นไหมครับ เนื้อแผ่น หนาๆเลยนะ เนื้อพวกนี้ส่วนมากก็มาจากสัตว์ที่เลี้ยงด้วยยาปฏิชีวนะ ก็ ยิ่งมันใส่ปฏิชีวนะมากเราโอกาสที่จะได้รับยาปฏิชีวนะก็ มากขึ้น ก็ให้รู้นะครับเจ้าผงชูรสนะครับ ก็จะแมกนีเซียมกลูตาเมตนะ เนี่ยเวลาลึกๆมาเห็นนะ นึกชื่อผงชูรสยังนึกไม่ออกเลย โซเดียมกลูตาเมตนะครับคือ แต่หลังๆนี่เขาก็สู้ว่ามันถ้ากินน้อยๆมันดีสำหรับร่างกายนะผมว่าเอาว่า จำไว้ว่าอย่ากินเยอะแล้วกัน โซเดียมกลูตาเมตสุดแล้วครับ นะ ก็ ให้ระมัดระวังไว้เนาะ อย่างนั้นก็จะยุ่งยากเสียหายกับร่างกายมากๆนะครับอ่ะก็ต่อไป แฮมเบอร์เกอร์นี่เวลาเขาขายไม่ค่อยดีก็จะแถมใหญ่เลยเนาะ ก็จะแถมอุตรินะครับ อันดับที่สองเนี่ยฮะฮอทดอก ส่วนมากก็จะมาจากพิษจากเนื้อส่วนที่เขาตัดออกคือเวลา จะส่งแฮมส่งเนื้อชิ้นสวยๆเข้ามาทำให้เราเบอร์เกอร์ มาทำ <coughs> มา ทำอะไรดูสินึกไม่ออกดูเอาใหม่ คือเอาจากเศษเนื้อนะครับมาปั่น มาบด แล้วก็ใส่ไว้ใน อาจจะเป็นไส้หมูนะ <laughs> ไส้สัตว์นะครับ ก็มา พอใส่เสร็จก็มาย่างให้เรานี่ครับนะ ก็ พวกนี้ มันก็จะทำให้เรา รับประทานอาหารส่วนที่มันไม่ค่อยดี เรามักจะโฆษณาว่าทำจากเนื้อวัวแท้ความจริงมาจาก ส่วนอื่นๆของสัตว์ของเนื้อสัตว์ที่มันไม่ได้แบบสันจมูกอะไรเงี้ยนะครับก็จะมาอยู่ในฮอทดอกนี่แหละ นะ ก็เอาก็ว่ากันแล้วเสร็จแล้วอันนี้ครับ อันนี้ ชื่อเฟรนช์ฟรายแต่ในฝรั่งเศสไม่มีมีแต่ในอเมริกาเขาเล่ากัน นะครับ เฟรนช์ฟรายนี่เป็นอาหารที่มีพิษสูงที่สุดเลยนะเพราะว่าน้ำมันมันเยอะ แล้วมันทอดในอุณหภูมิที่สูงสูงมากๆเลย ที่สารก่อมะเร็งเรียกว่าอะคริลิไมด์ อะคริลิไมด์ออกมามากๆเลยนะครับน่ากลัวมากเลยนะ ก็ให้ระมัดระวังหน่อย นะ พวกเราจะรู้ไหมล่ะ คงรู้แหละนะ ก็เอา ก็ผ่านไป โอ้ดูเวลามันหมดพอดีนะเวลามันหมดแล้วครับ ก็ ไว้ผม นำเสนอ ในตอนต่อไปก็แล้วกันครับ เอาวันนี้ Pongpuai จบแค่นี้ผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินทรวงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย สวัสดีครับ